นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ร้านประเทืองการเกษตรร่วมกับบริษัทเคมีเกษตรชั้นนำของเมืองไทยได้จัดงานขายหน้าร้านอย่างยิ่งใหญ่คืนกำไรให้ลูกค้าเกษตรกรโดยนำสินค้ามาลดราคาอย่างมากมายอาทิเช่นยาฆ่าหญ้าขายเพียงแกลลอนละสามร้อยห้าสิบเก้าบาทยาฆ่าแมลงขวดละหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทฮอร์โมนพืชขวดละเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นยังไม่พอท่านที่ซื้อสินค้าที่ร่วมรายการครบเก้าร้อยแปดสิบบาทท่านจะได้รับคูปองชิงโชคหนึ่งใบเพื่อลุ้นรับรางวัลใหญ่มอเตอร์ไซค์ตู้เย็นเครื่องซักผ้าทีวีเครื่องพ่นปุ๋ยพ่นยาหม้อหุงข้าวพัดลมและรางวัลอื่นๆอีกกว่าหนึ่งพันรางวัลอย่าลืมวันอาทิตย์ที่สิบสี่มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้พบกันที่ร้านประเทืองการเกษตรนะ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
เสียงลำลือเสียงเราลือถึงข่าวดี
ครับ
ข่าวดีๆอย่างเงี้ยมีและใครไม่ถูกใจ